นี่ค่ะ อยู่กับเซลล์รถมือสองเกรด A วันนี้ขนสายบรรทุก สี่ถึงห้า ตันมาฝากนะคะ รถคอกเพลาลอยนะคะ มีทั้ง Revo และ Isuzu D-Max นะคะ บอกเลยว่าออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกเงื่อนไขรับจ้างทั่วไปนะคะ จัดมาแล้วหลายเคสไม่ว่าจะเป็นรับเหมาตัดทุเรียนหรือนะคะ ตัดปาล์มนะคะ ออกได้นะคะ เดี๋ยวมาชมคลิปนี้กันค่ะ ที่คันแรกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวโฟวินนะคะ คอกธรรมดา เป็น Revo นะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ใครที่อยากได้ในส่วนของโฟวินใส่คอกก็คันนี้เลยนะคะ หรือสำหรับขวัญใจวัยรุ่นทั้งหลายนะคะ D-Max เทารัมโบนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง คอกเพลาลอยนะคะ โช้คของ ซี ที พี วาย นะคะ จัดเต็มช่วงล่างจุกๆกันไปเลยนะคะ สาแหรกตรงเตงนะคะ ล้อหลังก็เป็นล้อบรรทุกกระทะผ่า ข้อก็เป็นแป๊บน้ำเงินอย่างหนาอย่างดีเลยนะคะ สูง สิบ ชั้นครึ่งลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของแคปนะคะ แคปเพลาลอยก็มีให้นะคะ Revo นะคะสำหรับคันนี้ นี่สำหรับสีขาวเครื่อง สองจุดแปด นะคะ คันนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่ะ มาตรงนี้กันต่อเลยนะคะ มาแบบแพ็คคู่นะคะ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่งช่วงล่างให้จัดหนักจัดเต็มนะคะ ทุกหนัก สี่ถึงห้า ตันกันไปเลย ที่สำคัญนะคะ แต่ละคันก็คือคัดสรรรถเกรด A มาใส่คอกให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวให้ดูช่วงล่างว่าเป็นแบบไหนนะคะนี่ นี่นะคะ ช่วงล่างแต่ละคัน นี่โช้คไฟคู่นะคะ ของ ซี ที พี วาย นะคะ สนใจคันไหนก็แคปหน้าจอมาทักหาเซลล์เอได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Revo นะคะ สีเทาใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด โฉมหน้าหมูป่าเครื่อง สองจุดแปด นะคะ เอกสารเป็นแบบไหนปรึกษาก่อนได้เลยเบื้องต้นนะคะ เช็คยอดจัดยอดผ่อนก่อนได้เลยนะคะ ที่เซลล์เอนะคะ คุยง่ายใจดีนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ